แบงค์แบงค์ช่วยพี่ถือหน่อย
พ่อกูยังอยู่
ได้ได้เดี๋ยวช่วยอ่านั่ง
นัดเอาทานเพื่อนนัด
แหม ห่มเป็นแบทแมนเชียว
แฟนคลับจาก
เสด็จพี่
แฟนคลับจากเมืองกาญ
กาญจนบุรี
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่ไงให้มาเป็นแพรเลย ทำไมวันนั้นไม่หาวะ
คนละแพรเลย
มันเซลมันเซล
เสด็จพี่พะยะค่ะ ตกใจอะไร
ตอนแรกยังตัวเล็กอยู่เลยเข้าป่ามันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย
เอ้าขมอมฉันก็โตแล้วไงเสด็จพี่ยังแก่เหมือนเดิมยังไงเนี่ย
อ๋อ
ยังหล่อเหมือนเดิม
เหมือนไอ้ตัวแรกเลยว่าแก่ เนี่ยฉันรอเธออยู่เนี่ย
ก็รู้กระหม่อมฉันก็กลับมาแล้วนี่ไงไปหาผลไม้มาให้แล้วรอสักครู่ได้เสวยแน่นอนแล้วก็ของโปรดของเสด็จพี่น่ะหามาได้ด้วย
ดี เขาโปรดพี่คือ
ผู้หญิงพะยะค่ะ
โอ๊ย เอามาทำไมล่ะผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเนี่ยเอาออกไปออกไปออกไปผู้ชายค่อยเอาเข้ามา นี่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วเนี่ย
เสด็จพี่บอกใครไม่ได้บอกกระหม่อมฉันนี่
บอกเธอแหละ
เข้าใจเอาผู้หญิงมาทำไมก็ไม่รู้
เอาเป็นว่า เขาเป็นสาวชาวป่าอยากจะมาดูหน้าเสด็จพี่
จะมาดูหน้าฉัน
เสด็จพี่รู้รู้อยู่แล้วแหละว่ากระหม่อมฉันจะพูดอะไร
ฉันรู้
กระหม่อมฉันน่ะพาเขามาแต่ว่าปฏิเสธไม่ลงไงก็พาเขามาแล้วก็ให้เขาดูหน้าสักหน่อยเถอะ
อะ แล้วถ้าฉันไม่ให้ดูอ่ะ
ไม่ได้กระหม่อมฉันเสียหน้าเลย
โอ้ย
สักสามนาที
โอ้ยนาทีเดียวพอ
นาทีเดียวเองเหรอพี่ยะค่ะ
นาทีเดียวพอก็คุ้มค่าได้เห็นหน้าฉันอะ
กูไม่อยากดูหน้าเลยอะ
ก็ได้พี่ยะค่ะ นาทีหนึ่งได้ดูอะไรที่แปลกๆหน่อย
แปลกอะไรฉันไม่ทำหน้ามันถึงจะสวยงาม
เขาไม่เคยเห็นเจ้าไง
วันนี้ฉันมันเอิมดูทรงเพราะฉันตื่นเช้าไปเท่านั้นแหละ
เหรอ เอาเป็นว่าเสด็จพี่น่ะรับปากกับหม่อมฉันละกันว่าจะไม่ทำร้ายร่างกายเขาจะไม่ใช้ความรุนแรงรอยขีดข่วนนิดเดียวก็ห้ามมี
โอ๊ย ฉันไม่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงหรอกย่า
รับปากแล้วนะ
รู้
กระหม่อมฉัน
ฮะ พูดแปลกๆด้วยคนนี้
อรัญญา มีเวลาหนึ่งนาทีนะดูให้เต็มสองตาเลยถ้าเกิดว่าเสด็จพี่นะเขาไม่รับรักก็ สัญญาเรา
ฉันคุยกับแฟนคลับฉันอยู่เนี่ย
แต่งงานกับเราไหม
ได้จ้ะ
รู้ใช่ไหม
รู้จ้ะ
<laughs> ตามสบายเลยนะ
เขาชื่ออะไร
ฮะ
เขาชื่ออะไร มึงเป็นอะไร ถามว่าเขาชื่ออะไร
ชื่อว่าอรัญญา
โอ๊ยชื่ออรัญญาชื่อบ้านนอกบ้านนอก
อ้าว
ชื่อบ้านนอกมากเลยไม่อยากเห็นหน้าเห็นตา
อรัญญาบ้านนอก
เออ
มึงชื่ออะไร
บุญเสียม
มึงไอ้ชนบท
หันมาดูหน่อยเถอะ
หันไป ฉันไม่อยากดู
กูไม่ดู กูไม่อยากดูกูพูดจริง
นิดเดียว
ไม่ดู
กูไม่อยากดู
ไม่ให้ดูนี่
ให้ดูสตางค์เธอเหรอฉันไม่ดูฉันไม่อยากดูใครทั้งนั้น
หันมาดู
ถวายบังคมเพคะ
ตะลึงจ้องมองหน้าเจ้า สวยจริงแม่สาวอรัญญา ดูงามสง่าเวลายิ้มแย้ม ดู สองแก้มแม่ยุย
เพียงเอ่ยนามสุภสิทธิ์ ก็เกิดเป็นมิตร
สวยอ่ะ
ทางใจ
ขนาดแต่งหน้าแต่กลางวันยังสวยอยู่เลย
ดังคำพ่อปู่ บอกไว้ เขา คงไม่ใช่ บอกช่วย สายตาเขาปิ๊งเหมือนสิ่งประหลาดใจฉัน แทบขาดกระจุย
อรัญญา เจ้าไปกับข้า
พง เอา
โอ้โห
แหม
ไหวเปล่า ลุกสิลุก
ทีนางเอกใหม่แล้วอุ้มได้ นี่ตัวเล็กกว่าตั้งเยอะ
เดิน
สร้างความตกใจกับ